นี่ ห้อยมันนะ ไม่ไหวนึง โอ้ยเสียใจดิ นี่ทุกคน โดดบุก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  โอ้ยเสียใจแห้งเลย บ่ทันทุกคนเลย ฮะทักทายสบายดีตอนบ่ายทุกคน ออกหาตามห้อยอีกก่อนทุกคนเอ้ยที่พอดีทีมงานเฮาพ่อนะก็เลยออกไปหาตามเบิ่งเผื่อมันยังอยู่ ไป นี่ พยายามสุดๆเลยทุกคนเอ้ย จักสิจังไดแหละ เพราะว่ามาเธอได้กะ มันก็จะวิดจะวางไปซะมันไปได้ทีมงานเฮานี่ เอาขักมึงดู ไปลุ้นนำกันทุกคน อู้ฝนก็ตกเลยนะทุกคนเอ้ย หากะเช้านี่ เริ่มคือๆเนี่ยนิดนึง ถ้าฝนตกเลยแห้งแล้วไปก็ยาก เพราะว่า มันเปียกเบิดทุกอย่างมันก็บ่ได้เด้อทุกคนเลย กระบังเขาเปียกนะคือใช้งานบ่ได้ บัดบุป่าเข้าไปอีกบัดบัดป่ามีแต่น้ำมันเด้ต้นไม้นะ ก็แห้งยากอีกมันก็เลยแบบหากินก็ยากเนี่ย มันเดี๋ยวซับไปบัด บ่แตกบ่หยังจังซี่มันก็ลำบาก ไป ลุ้นนำกันทุกคนเอ้ย อู้เป็นจังได๋แหละ เอาก้อยทุกคนเอ้ย บ่ทันฮอดใส่ฝนลิ้นลงมาอีกเลย อู้ ฝ่าฝนเฮานี่ก็ โอ้บ่เป็นใจขนาด ไปเนี่ยก็ลุยคือเก่า มันได้มาแล้วเด้เฮาต้องลุยให้เต็มที่ ไปไป อ่ะทุกคนตอนนี้น้องมาเฮาถือกินแล้ว โอ้ไหลก็ถึกอยู่ เตรียมเตรียมเตรียมโอ้จนฟ้อนทุกคนเอ้ย พังพรนะ น้องมาเฮาไหลนะ เห็นแต่หลังกี่นี่โอ้บ่ทัน น้องมาเฮาไหลยังบ่ทันเลยหาตัวนะ โอ้คิดว่าบักเวอร์ใช่ดอกทุกคนเอ้ย ฮะ จนฟ้อนทุกคนเอ้ยพังพร ไป ฮะตอนนี้ก็ฮอดแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้กำลังแบ่งกันออกไปอัน หลัดทุกคนเอ้ยตอนนี้นายพรานกะปูเพิ่นก็หลัด อยู่นี่ นายพรานที่เพิ่นเห็นห้อยนะเพิ่นออกไปหลัดไปไหลมาตามห้อยมาทุกคนเอ้ย กับในเอ่อกับพรานใหญ่เพิ่นไปตามเฮาสามคนหลัดพรานหลอดแล้วพรานกะปูแล้วก็บ่าวภูหลัดอยู่นี่ นี่ บ่าวภูหลัดอยู่นี่นายพรานกะปูหลัดอยู่หั่นแล้วก็พรานลอยเพิ่นหลัดอยู่พุ เฮาหลัดอยู่นี่เอ้าตัวให้ลุ้นนำกัน จะกินได้ละมันมาไหนก็จังไข่ยังวะเอ้า ปาดทุกคนถ่ายอยู่ลุมบ่ไหวยุงกิน ยุงกัดบ่ไหวขึ้นมาถ่าทุ่งต้นไม้ นี่ ว้าเห็นบอกเวอร์ตัวใหญ่ทุกคนเลย โอ้ยใช่ บอกเวอร์ตัวใหญ่นะ มันมานี่ทุกคนนี่นี่ มันมานี่ ยิงบ่ทันทุกคน มันมันโอ้มันถึกกินยิงบ่ทันปุ๊บแล่นปุ๊บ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  โอ้ย โอ้ยเสียใจทุกคนเลย บอกเวอร์บอกเวอร์ โอ้ นี่มันออกมานี่ทุกคนเลย โอ้ยเสียดายดิ โอ้ยเสียดายทุกคนเลย ตัวบักใหญ่ทุกคนเลย บอกว่าตัวบักใหญ่นะ มันแล่นมันอยู่ในนี้เนี่ยทุกคน บอกว่าจะยิงนี่ยิงหมดทันมันแล่นปั๊บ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  โอ้ยเสียดายเด้ มันไปหาทีมงานเราทุกคนเลย ทีมงานเราเอิญเลยตัวนี้ ต้องใช้พ่อทีมงานเรานะแต่พ่อพูนะพ่อเลยโอ้ มันแล่นไปหาทางทีมงานเราหมดเลยทุกคนเลย มันแล่นไปพู แต่ว่าในพานแต่ว่าทีมงานที่ในพานกระพูนะพ่ออะไรเนี่ย นี่มันอยู่นี่กิน ทีมงานเราเอิญเลยมาดิ ทีมงานเราเอิญบ่พูเลย โอ้เสียดายวะ โอ้ใช่บ่พอนะทุกคนนะทีมงานเรานะ คิดว่ามันสิแล่นไปหาทีมงานเรา ฮ่ายพัดเอิญเลย วอกับบ่มีบัดนี้บ่ได้ถือวอมานำ ไม่ใช่มันสิบ่กลับมาเลยบ่ในทุกคนนะฮะสิ ไปเบิ่งห้อยมันทุกคนกินนี่ตอนมันโดดนี่ปุ๊บ โอ้ ตอนนี้อาจารย์ทีมงานเฮากลับทุกคนนะก็เลยเอิ้นทีมงานเฮากลับมา เอามาลัดก่อนยันทีมงานเฮาบ่พอแล้วคิดว่ามันบ่อยู่นะทุกคน เฮาสิพาไปเบิ่งห้อยมันตัวมันโดดนี่ทุกคนโอ้ นี่มันมานี่คนเสียดายแฮงดิ นี่ โอ้เสียดายแฮงนะ มันก็เห็นบ่าวภูนะมันเห็นพร้อมกันเลย นะ หมูเกือกต้มทุกคนเอ้ย นี่ห้อยมันนะ นี่ทุกคนนี่ นี่ นี่ห้อยมันนะ บักใจนะทุกคนเลย โอ้เพ่ความสูงมันทุกคนเลยเพ่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ นี่ ห้อยมันนะ ไม่ไหวหนึ่ง โอ้เสียใจดิ นี่ทุกคน โดดบุ๊บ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  โอ้เสียใจแฮงเลย บ่ทันทุกคนเลย บ่พูอยู่ทนต้นไม้ไง โอ้ย เสียใจแฮงเลยพ่ออยากน้ำตาไหลทุกคนเลย พ่ออยากให้ โอ้ยังสั่นต้นยังสั่นอยู่เนี่ย โอ้ เสียดายดิ ปู มันไปทางเจ้าแลนไปทางนั้นแหละ มันไปทางนั้นแหละเจ้าบ่พ่อบ่ โอ้ยเสียดายดิ บ่อยากว่าเอาดิ โตบักใหญ่ นิ่งคักบ่นิ่งมันหัก โอ้ยเนาะจักสิว่าจังได ปอด อุ้ย มักน้ำแตกเหงือกฉบับใหญ่กระกระโด นี่ ไม้นี่นี่เมื่อหอยตีนมันนี่ กำลังชิงยกใส่ มันถือกินเลยยังบ่หูบริตียังดีเลย นี่เขาอยู่ต้นนี่นี่ถ้าเขาอยู่ต้นไม้บ่ได้เห็นมัน
โอ้มันนี่อะไร
นี่มาเบิ่งหอยมันนี่ หมูเกือกต้ม โอ้ทุยลึก
พอได้เบิ่งห้อย
จะได้แห้งลีมันโดดนี้มันโดดมันเห็นมันพ่อเจ้าของจับกำลังจับอันนั้นกระบังขึ้นมา มันโดดบึ้มโดดเนี้ยนี่ นี่ห้อยมันโดดนี่
อืม
นี่
นี่โอ้ตัวใหญ่เด้นี่
นี่ โอ้ตัวพี่ เพียงพี่ โอ้เสียดายเพราะอยากให้
ใช่ล่ะ
นี่ นี่
มันไปทางไหนบ่นี่
นี่ ความใหญ่ของมันห้อยนะจะบึ้ง
โอ้หอยมาพี่ที่นี่
ฮะ
มันลงไปพุ่นปะ
มันอยากมาพี่ยังวะ มันอยากมาตรงนี้นี่มันอยากมานี่นี่
มันไปทางไหนบ่นี่
มันก็หอบขึ้นมา
หอบขึ้น
เออห้องคนเจ้ากำลังจับมันเห็นคนอยู่ต้นไม้นะ
กลับแล้ว ออกมาโปโลบอลบาผู้อยู่โล
โอ้ เสียดายดิยังวะ
ใช่เจ้าอยู่ในใช่เจ้าอยู่
ขออยู่ต้นไม้นะครับบ่อยู่ต้นไม้บ่เห็นมันซ้ำมันเห็นก่อน
โอ้
ที่ได้ดิ
นี่มันวิทย์ตัวนี้มาเนี่ยเขาจะเห็นนี่นี่มันวิทย์ตัวนี้นี่กอตัวนี้มานี่
อืม
นี่
มันออกแล้วทำ
บ้านนี้มันเลยไปทางเจ้ามันเลยไปหูคอยว่าโอ้เจ้าพ่อ
โอ้จะพ่อนุกห้องพวกพวกโป๊ะโป๊ะนะก็ห้อง
มันกลับไปหาเจ้า
คอยว่าอยากให้ห้องคอยว่าให้เจ้าหลับมาก่อนไปไปห้อง
ผลผู้นี้ห้องคอยไปที่ห้องเนี่ยเขานั่งนิ่งอยู่
โอ้ คอยเลยว่าเจ้าพ่อคอยเลยคิดในใจอยากอยู่อย่าห้องทอดอย่าห้องทอด
อ้าย
บ้านเห็นชุบเจ้าเอิ้นคอยเลยคิดว่ายันเจ้าชุบเจ้าเมื่อปะคอยคอยเลยเอิ้นกลับมา
โอ้เร็วพายจิเมื่อ
บ่ได้อยากคิดว่าไปเด้อไปเด้อเขาอยากเจ้าหยางไปเลย
จะยืนอยู่ก็ไม่บ่
เออเขาอยู่ต้นต้นไม้โอ้
เออ
อ้อมเกือกต้มใหม่ใหม่
โอ้โห
เพียงเอวพี่
ต้นมาใหม่
แม่นแล้วหมูใหญ่หมูเถาะหมู
เขาดงซะ
อ๋อทุ
มีลูกตัวนี้ หมูมีลูกตัวนี้
เขาดงซะ
พ่ออยากให้
กลับไปใหม่
คอยเลยเห็นเจ้าเอิญคอยยันเจ้าไปเลยแหละคอยบ่อยากให้เจ้าไปคอยเลยเอิญก็ขึ้นมา
บอกเพราะว่า เอานางอันนี้อันนี้เรามาหอดก่อนดิคือว่า
เออ
เพราะว่า
มันอยู่คนละภาคเด้มันอยู่ภาคเทิง
มันอยู่คนละผัก
หมูคน
ผักตัวนี้มันมากฮักกะหอด
โอ้นะ
คนละกลุ่มเด้นี่หมูตัวนี้คนละกลุ่ม
หมูตัวนี้หมูตัวเดียวหมูเถาะ
เออหมูทอก
ตัวเดียวมาตัวเดียวตัวบักไง
เออ <coughs> ตัวเห็นนั่นตัวเห็นแบบแบบบ่
บ่ผู้อยู่ต้นห้างตัวนั้น
เออ
เออ
อยู่ต้นไม้อะคอยอยู่ขึ้นต้นไม้ถ้าบ่ขึ้นต้นไม้บ่เห็นตัวนี้บ่เห็น
แม่นแล้วบ่เห็นนะ
เออ
แวบๆมันอีก
คอยกำลังคอยกำลังจับขึ้นปุ๊บจับขึ้นปุ๊บมันโอ้โหมันหูไวแท้มันก็
โอ้
โอ้ยถ้าเป็น
บึ้มโลด
เพียงแอวเลย
คอยหันโอเค
ป๊อ
เนาะเพียงแอวเลยเนาะ
แล้วนะ ถ้าเป็นโค้คนนี้ไม่เห็น
ตาดี
คอยจน
ใกล้ๆ
อยากให้ยังบ่จนเสียใจ
แม่นแล้วเจ้าบ่เคยเด้
โมเมนโมเมนญาติมันได้แบบเสียใจที่บ่ได้หลั่นไปฮะโอ
เดี๋ยว มันตื่นเนาะ
้
มันตีกลับมันไปพุ่นบ่
นี่
ตีกลับนี่ตีกลับไปพุ่นเลย
นี่หอยมันยันกลับนี่นี่นี่ใช่เลย
ตีโค้งวะ
เออ
มันเห็นจะติงอะไรกันบ่
นี่เด้นี่
เออ
คันเจ้าอยู่นิ่งมันบ่เห็นไดจะอยู่เทิงนี่แหละ
เอาหมูติ้งไหนขอยข่างเนาะ
มันเห็นแหละ
เออ
พอมันมานี่จังหวะมันปิ่นหนาไปทางพุ่น
จะนั่งข้าง
เออขอเห็นขมุมขมุมขมุมขอจับปืนขึ้นมา
แต่ว่าจะอยู่นิ่งๆ
เออ
โอ้ยเจ้าได้ยิงนะฮันโลด
เออนั่นแหละว่าอยู่ คอยก็ว่าสิใส่ก่อนแล้ว นี่ว่ามันโดด
คันคือ
นี่เห็นบ่
จะพ่อก็ห้อง
หัวหน้าเพิ่นนี่เพิ่นได้ยิงแล้ว
นี่
โอ้ขอได้ยิงแล้ว
หอยมันยันเห็นบ่
ครับบ่สงสัยนะก็คิดว่า
มันโดดขามได้เลยนี่บุ๊บบุ๊บบุ๊บปุ๊บแต่มันไปเกี่ยวไอ้ผู้ใด
จะจะพ่อลูกห้องบวกลงแล้วลงหลุมแล้วได้ยินอยู่เห็นบ่
เออ ผู้มันโค้งมาทางเจ้าหลัดได้มันโค้งไปผู้
ก็ห้องมันก็นะ เออ
เสียงมันมันโค้งมันแหลมพี่มันโค้งบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
เออ
ตอนบ่ค่อยห้องบ่
ฮะ
ตอนบ่ค่อยห้องบ่
บ่
แป๊บเดียวไปด้วยเจ้าของ
เออจะพ่อลูกห้องเด้ลูกอันนั้นก็ห้องในถ่วงโป๊ะ
เออ
เฮานั่งเนี่ยฮะ
โป๊ะโป๊ะเห็นบ่
คอยระว่ามันจะมันเชิงเจ้าอย่างว่าอยู่
โอ้มันไกลเติบเนาะ
คอยให้นั่งต้มมองทางมันลงแล้วก็มันมากพอดีหูเลย
โอ้ เบิ่งแต่ห้อยก็ผู้ความใหญ่
โอ้ใหญ่มูนี่นี่ อ่ะตาไปคอยนี่ไร
จะได้จะพากันแย่งห้อยเนาะ
คนคิงลุกยาบเราเห็นตอนแรก
เหยียบมันแล้ว
จะได้จะได้เห็นมีแววอยู่ว่าทางน่ะ
โอ้
บักทอกตัวนี้ ทอก
ว้าวขับดอนเลยบาทเนี่ยเขาได้พอเลย
เออยางมัน
เออผักตัวเป็นดงเนี่ยผักเป็นปลามันแอ
อันนี้ฮะบอลมันยัน เด้อบอลมันแหลนอยู่พี่บอลมันแหลน พี่มันแหลนอยู่พี่ได้มันแหลนได้อันนี้มันยันนี่ซื้อ แต่มันแดนมันแหลนเนี่ยจักสีเลยเด้อ เห็นรถหอยมันแหลนนี่นี่ นี่นี่เห็นป่ะ
อืม
นี่ แต่ว่ามันมันแหลนมันมันแหลนแห้งนะมันนี่
เรานั่ง นั่งอยู่กลางสิบ่เห็น
บ่เห็นกันอยู่กันอยู่ลุมนะบ่เห็นข่อยตัดสินใจขึ้นไปเทิงบัดโอ้มันดังดีแห้งเลยมันถึกกินเลือดถึกยังบ่ฮู้
หมอผ่านเด้
นี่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  บอลมันแหลนน่ะนี่
เออ
อยู่พี่แหละมันแหลนดิโอ้หอยหูสมหอยงัว นี่
ทำเป็นหลายโตจะได้ยิงนะ
ตัวเดียวมาตัวเดียว
มาตัวเดียวจริงๆ
โอ้ย ขับห้องขนาดขับขับดอนก็ได้เว่าเลย
เออ
โอ้เสียใจแห้งเลย
ยังมีโอกาสอยู่
บ่เห็นเจ้าเอิ้นชุดเจ้าขยันชุดเจ้าไปบ่จะท่านจะให้เมื่อว่ะ ขยันว่าเห็นเจ้าเอิ้นผู้บ่เด้อ
อาจจะว่ามันจะเอาตัวใหญ่ออกมาก่อนเนาะ
เออ
บัดนี้มันจะเอาตัวน้อยออกมานำ
จังว่า ขยันชุดเจ้าว่าผู้ผู้ไปเด้อไปเด้อคือจะว่าขอยคิดว่าชุดเจ้าสิยาไปเลย
แฮะ เพิ่นเพิ่นบอกเอิ้นบ่พูมาแน่ข้อยก็เลยสิมานำนั่นนี่เจ้าเพิ่นว่ามาพี่มาพี่ว้ายข้อยก็ถีบโลด
เออ
โอ้น่าเนาะ
เรื่อยๆมาได้กับประสบการณ์
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหมูหมูนี่หมูบ่ได้บ่แม่นปบคนหลัดมาเด้
มันยางมาเองมันนี้
มันยางมาเองเพราะว่ามัน
แต่มันได้ยินอันนั้นรหัสพวกอันนั้นมาแล้วมันมันคอยมา
เออ พอมันมามันมาปกติเลยตัวเองเห็นเห็นนี่เห็นมานี่แหละตอนแรก
โอ้
รุดตัวนี้ปุ๊บรุดคอตัวนี้ไปมันมันขามตัวนี้มาดิตัวเองเลยเห็นยังวะคือมุม ยังคิดตอนแรกยังเลยจับปืนขึ้นมานี่พอมันมาฮอดนี่เลยมันยังบังอยู่เด้มันคือมีมีมีมันมืดอยู่นี่ไปร่วมรถหันมาหันมืดดิเนี่ยเนี่ยเข้ามา
บ่แม่น
พอมาฮอดนี่ปุ๊บ
เราว่ามันแมบขี้ตมบ่แม่นแมบหมูตัวนั้นมันใหญ่หลายมันเป็นหมอกๆได้
ตัวเองก็ หมอเออหมอกนะ
เออหมอกๆชี้ชี้ขาวๆมันออก
เออนั่นแหละ
แต่จริงมันบ่ได้แมบ
คอยคิดว่าเมียขี้ตมโตมันคือจังหวะพิลึกแท้ว่ะ
บ่แล้ว สีมันแน่นั่นแหละ
บ่แม่นแล้ว อยู่ในงานบ่ย่างกับบ่บังย่างเสือกับจาดดีสีเหลือง
เออ มันได้ยินกินได้
ซีเมนเนาะเสือจังหวะ
เห็นเสือนี่แหละ
เออเสือมันจี๊ดจ๊าดเลยเสือ
จิตจาดมันก็
คุณลงลุ่มแล้วหมูนี่
มันมืดนะแรมลงมาแต่ตอนนั้นมืดแห้งนะ
แต่จังคือเสือในพันร้อยหรือคือเสือไอ้เป้านี่ร้อย
โอ้
เฮาคนบ่คิดตีหมอได้ไปสั่งกันไปสิพุ่นนั่น
เฮาบ่ติ้งนี่ก็คือ อยู่ล้อ
ยังให้จะอยู่หม่องเป็นแป้นว่าซั่นโอ้เขาอยู่นี่นี่หั่น มาก็ใส่เห็นดอกออกมาแล้ว
เอาให้ตะมิดเฮาสิให้ปลาตัวอยู่เป็นตัวนี้เฮาสิอยู่ลุบพุทธ
ปูทุกหอยนี่ มีตัวเฮาไปลัดใช้ป่ะเนี่ย
จับ
พุ่นแล้วอยู่พุ่น คำมาตีครับ
โอ้ เบิ้ง
เพราะว่าจะว่าตัวนั้นจากมันบ่ตาย
สามนิ้วทุกคนเลย อ๋อหอยนะ
เนาะ ถ้าว่าตัวนั้นกันได้เห็นรถลูกโดดแทนนี่
สามนิ้วสี่นิ้ว
เออมันคือ หมูตัวเดียวตัวผู้
ตัวผู้ตัวนี้นะ
หมู
ผู้ตัวเถิกกระเดียวกันตี
เออมันคนละยี่ห้อตัว
เออ
ไปแล้วตัวผู้
โอ้ยเนาะ
สามนิ้ว
นี่ตัวมันโดดนะ
เคยแท้
มันโดดขาใหม่นี่
เจือเจือห้อยมาดิ
เออเจือนห้อยมาเลยเลย
สามนิ้วทุกคนเลยว่าวเลยว่าวอีกก็ได้พ่อเลย โอ้เกือบหายดูเลย บ่เลยหายย่านทุกคนเลยหายเสียใจอะนะเกือบน้ำตาไหลผู้เดียว
คอยเบิ่งมันลัด
เพื่อสิพ่อนะทุกคนมานะ
เจ้าบ่ก็หอกบ่
โอ้ขยันช่วงหอกถ่วง
จะได้ยินบ่ก็หอกถ่วง
นี่
มันสิลงมาใส่ข่อยกับบ่ลงหนทางเป็นแป้นอะไร
คอยคิดว่าคอยคิดว่าเซ็ตพันลอยกับได้พันกับปูเทเซ็ตเขาว่าพอให้มันโดดบึ้ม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 ผู้
คอยอยู่ผู้
ไปย่างไปพุ่นได้
นั่นแหละมันไปพุ่นแหละมันบ่ได้ไปนี่เลย
แป้นเกินไป
มันแหละนะผู้คอยว่าไปเสิงชุบเจ้าเลยไปเสิงชุบเจ้าเลย
ว่านั่น
แต่แม่ก็ย่างไปหน่อยหนึ่งเจ้าปโลกับข่อย
เออ
ไปอยู่นะฮะบอล
ข่อยว่าสิขึ้นแล้วยันยันเพิ่นบ่ดีว่าปโลมาอีหยังอีก
มันเป็นหมูเม็ดต้มบ่
บ่หมูสีนั่นเลยแล้ว
โอ้โห
ถ้าเฮาได้มันสิออกสีดำๆถ้าเฮาบ่ได้มันสิออกสีแบบนี่หุยๆ
เอา อยู่ผักลุ่ม
เขาคิดว่าหมูแมบต้มบ่ว่ามันสิต้มมาใช่วะ
แม่ตัวอยู่ลุ่มอีกหันเพื่อยันตั้มกับมัน
โอ้ก็ได้เห็นแล้วว่าแล้วอีกนี่ สี่นิ้วนะทุกคนนะสามนิ้วสี่นิ้ว สามนิ้วกว่าๆนี่ มันยันไปฮะบอลนี่แหละมันยันบุ๊บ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  โค้งโอ้โหเสียงมันนะ โอ้โหมันไป เฮ้ย เสียใจเด้พี่ นี่ สามนิ้ว ได้ได้เบิ่งห้อยมันแหละบัดคนเอ้ยมันไปเลยฮะ โอ้สี่นิ้วหู เอ้า อู้มันไปหู โอ้ โอ้ได้งับกี่ โอ้ย ทีมงานเฮาถือว่า สำเร็จ เอ้า
โอ้ยบ่ได้ยิง
ในพันลอยวางแผนมาเนี่ย
เดี๋ยวขี่แล้วปะท่าถึงปากโลด
โอ้โห
นี่
ถ้าว่า
แม่
ขี่ไปนะ
พังมาสิว่าไปพังเด้อคอยยิงกับปะเทาลิงนี่นี่
การกับสิมีในจะน้อยเนาะ
อ้าว พอแลนไปกับดีเดอร์กับอันนั้นปะเทาลิงปะเทาลิงเอาปืนลวงเอายิงเท่าโต๊ะนี่ พังแต่ไม้สอดบึนบึนนี่นี่กดตัวนี้ผู้คอยได้นี่ผู้ตัวนี้หินเล็กไผ่ตะวันนี่
พูดนี่เลย
เออไปดักอยู่หันไปจะมองเห็นมองหินตะเลงคางหันลงไปหันนี่ผู้คอยลงไปตามบนทางนี่ไล่มันอยู่ในหญ้าพานหมูตัวนี้มันลงไปหันเห็นบอกกระหอกปวดปวดปวด
ตามพอเก่า
แล้วเสียได้บัตรตัวนี้เขาเสียได้เขาเสียได้ตัวนี้
ตัวนี้ปะ
เออ
ตัวนี้มันอยู่ที่นี่ด้วย
โอ้
มันอยู่นี่มันลงแล้วหมูนี่
ไป
ยาวไปยาว
ไกลเติบมันนี่เพราะว่าแถวนี้น่าสิไปไกลหมู
วินแรก
ไกลมันก็มีอีกคุบหนึ่งนะมันมันมีแต่ตัวเดียวหมูนี่มันมีหลายกลุ่มหมู
นี่ยูหันบอลพอหัน ตัวนี้มันตีกลับกันบ่
บ่
ตัวนี้บ่ได้ถือลูกเด้ตัวถือลูก
บ่ตัวเดียวนี่
หมูตัวแม่
มันตีกลับตรง
ตัวน้อยตีกับ
โอ้ย
ตัวน้อยหาดูกินแถวนั้น
หมูเป็นยังเป็นยังถือว่านี่ช่วงนี้ประสบการณ์รอบหน้าอีกบ่ได้ก็ว่าประสบการณ์
ประสบการณ์เรื่อยๆเนาะ
การเถื่อนะ
ต้องมี
ไปไปไปนั่งอยู่นี่นี่บ่พูดนั่งนี่ โอ้เสียใจทุกคนเลยเอ้าอย่ามันทุกคนเลยจะวิทย์จะวางอย่ามันแหละเฮาบ่ฮู้มันสิออกอีนี่นะทุกคนเฮาก็บ่เล็งเฮาเล็งมั่วพี่เฮาก็เล็งพี่เฮาก็แนมพี่แนมพี่แนมพี่เฮาก็บ่มันบ่ฮู้ว่ามันสิออกนี่บัดเงียบงวกมาปุ๊บมันก็มันเห็นเฮาแหละเฮางวกมากำลังจับกระบังขึ้นมันก็ปุ้มปั๊มมันก็โดดปุ๊บไปโลดโอ้ฮะโอ้เลยลัดต่อโอ้เสียใจเด้ฮะอยากให้ <laughs> เสียใจเด้มันมารอดกับนายพรานกระปูนี่ทุกคนนี่กับพานลอยนี่พานลอยเพิ่นอยู่นี่แหละนี่กับนายพรานกระปูนะมันมาพี่อีหลีนี่นี่แต่ว่ามันมันรอดป่องกลางนะทุกคนนี่บ่นี่นี่โอ้มันออกพี่อีหลีมันรอดป่องแปลว่านี่เนี่ยนายพรานกระปูเพิ่นกระดังอยู่นี่นี่ใกล้ๆนี่แต่ว่ามันมันรอดไปนะทุกคนเลยเพราะว่ามันวิทย์มันว่างใช่แหละยังวะนี่โอ้ยนี่นี่มันออกมานี่ทุกคนนี่มันแล่มาทางนี้แหละบ่พูดว่ามันแล่มาทางนี้แหละบ่พูดก็ว่ามั่นใจในพรานกระปูนี่ต้องได้ซับแน่นอนว่ะแต่ว่าพี่โอ้ทุกนี่นี่มันลงนี่บ่วะนี่ในพรานกระปูอยู่นี่ทุกคนเลยพานลอยอยู่พุ่นแต่ว่ามันจะวิจะหว่างคือว่าแหละโอ้มันสิเสียใจโอ้มันแล่นกลับบ่จักนี่นี่นี่มันแล่นเข้าพี่บ่จักกลับคืนบ่จักไปทุกคนเลยลุยต่อวู้กันเลยอ่ะทุกคนเลยปีนขึ้นมากินนี่เขาจะอยู่มากินบัดนี้เขาอยู่ต้นไม้บัดนี้นี่ทุกคนเขาปีนขึ้นมาอยู่นี่ขึ้นมามาทางนี้ทุกคนมาเดี๋ยวเห็นเบิดนี่ขึ้นมาได้เอาแก้มือใหม่ทุกคนเลยโอ้แก้มือใหม่ก่อนเมื่อยปีนมากินนี่มันเหมือนฝนตกใส่พลาดนะฮะลุ้นกันทุกคน
เจ้าคือว่าแหละ
ไปทุกคนไปเดินทางต่อโอ้บ่พอดอนนี่โอ้ยคือสิบ่ได้แล้วทุกคนเลยจะวิทย์จะว่างกันนี่พอมันหูปานนี้แหละมันไปฮอดใช่แล้วบ่จักแต่เฮาตามห้อยอยู่ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าพยายามมันบ่หยุดนะทุกคนอย่ามันไปเรื่อยๆแหละเรื่อยๆนะจักสิไปโดนได้อีแหละบัดนี้นำไปแหละจะซ้ำมาคำอืม
ให้กินไปวันๆเนาะ
เอา
จำมันขับ
คือสิบ่ได้แล้วมื้อนี้ค่ำแล้วเสียดายแฮงเลยจะวิทย์จะวางทุกคนเลยโอ้ยมันเห็นก่อนนะทุกคนเลยมันเห็นเบาภูก่อนเบาภูก็แนมซ้ายแนมขวาใช่ไหมแนมส่องเบิ่งทางนี้งวกมาปึ๊บสิมันเห็นแหละงวกปึ๊บเห็นมันทันได้ยกซ้ำมันก็กำลังสิยกมันก็เห็นก่อนเลยก็บึ้มบึ้มบึ้มไปเลยโอ้ตอนนี้กำลังมาดักทาในพานใหญ่เพิ่นเลาะมาก็สิกลับนะทุกคนในพานใหญ่เพิ่นเลาะมาเด้อพวกมาทางนักนักถ่ายนี่โบส่งดอกทุกคนเลย คำแล้วก็มัน โอ้ยเสียดายทุกคนเลยขอโทษอะไร อืมเอาตักท่า ฮะหอที่พักทุกคนเลย โอ้ชิวให้ฟังทุกคนเลยตอนบ่าวผู้เจอนะบ่าวผู้เห็นน่ะบักเวอร์ ตอนแรกนะ บ่าวผู้ แนมซ้ายแนมขวานะบ่าวผู้ก็แนมหาอันว่ามันสิออกป่องใดนะ พอดีบ่าวผู้แนมออกไป เบื้องซ้ายเนาะ ประมาณสามสิบวิแหละ บ่าวผู้แนมกลับคืนมาบัดนี้ผู้แนมคืนมาปุ๊บ เห็นแต่ก้นแล้วทุกคนเลยไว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 กลับคืนแล้วโดดสอบสอบสอบไปมันบ่ทันได้เหตุอยู่ช่างซ้ำทุกคนเลยบ่แม่นว่า ยก อาวุธบ่ทันดอกบ่แม่น เฮางอกไปงอกมานะเฮางอกหามันสิออกมาได้เฮาบ่รู้เด้มันสิออกป่องนั้นนะบ่ผู้ก็บ่รู้ว่ามันสิออกป่องนั้นบ่ผู้ก็ แนมเหลือตาแนมข้างนั้นข้างนี้ ผู้ที่แนมมาปุ๊บ ที่จริงมันเห็นบ่ผู้แต่โดนแล้วแต่บ่ผู้เงือกไปทางลวอันเลี้ยวไปทางอื่นแล้ว ว่านี่บ่ผู้เลี้ยวกลับมาน่ะมันไปแล้วพอพอมันเห็นบ่ผู้ก่อนแล้วอาจสิเห็นหรือถือกินอย่างสักอย่าง มันก็เลย เกี่ยวกับเห็นแต่ก้นไวๆมันก็บึ้มบึ้มบึ้มไปเลยโอ้เสียดายเพราะว่าเฮาบ่ฮู้มันสิออกป่องใดนะเฮาก็งอกไปงอกมาอยู่ ฮะทุกคนเอ้ยฝนตกลงมาอีกแหละจะสิจังใดแหละ บ่แนวกินเฮามื้อนี้อด พู้นละสัตว์กลางดานเฮา พันเป่ากำลังไปหาเหยื่องทุกคนเลย จักสิได้บ่ได้ ฮะหิวจำเจียวอีกตามเคยว่าจังได อ่ะนายพรานใหญ่เพิ่นมาแล้วว่าจักนายพรานกับกระปูนะคือเห็นไฟแวบๆขึ้นนี่ นะทุกคนเลย มีแต่หนึ่งเข่าหา ยังเขียดเท่านี้แหละไป โอ้ยฝนห่ำลงมาอีกแล้วบาดนี่ทั้งฝนทั้งลมบาดนี่ตาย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 
คนนั้นไปเยี่ยมเขียดไปชนไม่ใช่เด้
อ่ะ ยังเขียดแข่งฝนแล้วเฮาบาดนี่ผู้โอ้แห้งขนาดฝนบาดนี่ โอ้โห บักเวอร์ตัวไปอยู่ใช้ได้เนาะบาดนี่เนาะเป็นส้นใช้ได้เนาะ
เฮ็ดบ้านนี้ได้
โอ้ย
ชัดกลางรานก็สิบ่ได้กินเลยนะนี่ไม่ได้กินเท่าที่ดอกแหละ
เออ จับเจียวคือเขา
โอ้ย
อืมไฟเฮากันโอ้น้องมาเฮา นอนกองๆเลยอ่ะ เปียกเบิดบนอยู่บนเศร้าก็ได้
ยาดีเด้
เอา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 โอ้ยอ่านี่ทุกคนมาแล้วมาแล้วนี่
อืม
ว้า
ของกินเฮามาเลยเด้นี่
นี่
นี่
โอ้สัตว์
กระบังเลย
ทานเปาทุกคน
กลางดานเขียด
ไปหาการเขียน
อืม
อืมบาซิโบล่าเลยนะสัตว์
เอา
เอ้าบ่เอาสู้มันได้เปิดเกาะนี่
กลางด่านนี่
เอา
นี่
มินเต็ดเห็ดได้ต้มป่นต้มเจียว
แกะต้มสดน้ำเลยเลย
สดน้ำเลยเนาะอ๋อโอเคโอ้
พูด นี่
ยและเฮา
นี่น่ะ
กินกับโบเบิร์ด
เออน่ะดีเบิด
โอ้
เสียงฝนเสียงน้ำตกทุกคนเลย หัวเขียดก่อน นี่สักกลางดานเฮา นี่ นะหัวเขียดก่อนทุกคนเลย
ยังก็ซื้อเอา
โอ้แดงเนาะ
อืม
จะเสพแห้งเลยบาดไหนโอ้บ่ได้งอดอกไป
เดี๋ยวซื้อเอาก่อน
ต้มส้มใส่หมดแดง
เราเป็นครั้งเลยรถแดงเนาะ
อืม
ต้องมา
ฮะนี่โอ้ยต้มส้มเขียด
อ่ายังอีกถ้วยหนึ่งนะ
อืมเอามาใส่ดู
ง่ายบ่
มันสิบ่ล้นบ่
บ่มีล้นกินให้มันสมใจมานี่โอ้ยอยากหายแห้งยังวะ
ล้นได้น่ะ
ล้น
ลองเบิ่ง
ก็บ่ล้นดอก พอดีหั่นนะ ป้าเขียดเป็นโลเนาะ
ตอนแรกว่าสิใส่หม้อน้อยทุกคนเลยบ่ได้ ใส่หม้อหนึ่งซะบัดนี้มันเต็มล้นคัก
ถ้วยนะเฮานะ
ใส่น้ำอีกได้นี่จึงได้สดได้
อ่า
อืมเนาะ
กลางดานนี่โอ้ยมันต้องการเนาะ
กิน
ตัวสามคนกินกันฮะเอาไว้น้องหมาเฮากินอยู่บ่เขียดนี่เนาะกินเก่าเลยเนาะ
โอ้ยบ่เบิดดอกสามคนเฮา
อืม จักแล้ว
โอ้กินฮอดในพันลอยดิ
เออตัว มามามากินเขียดทุกคน กินเขียดกินเขียดกินเข่ามา
คักเนาะ
สัตว์กลางด่าน
อู้นั่งยกย่อได้ทุกคนได้เพราะว่ามันเปียกแห้งอะไรอ่ะบ่นอน
มันเปียกเด้
บ่นอนเพราะว่าบ่กินเท่านี้
ทางไหนได้ก็กินเสพกันนะ
เบิ่งซีมึงก่อนดู
วางอย่างนี้เนาะ
อืม
อยาก
เอา นี่นี่นี่
มันบดตัวนี้ก็เอาเอาไปอืมเอาไปเอา
เอา เขาเลยทุกคนนี่ได้
มาเด้อทุกคนเด้อ
ไฟเฮาก็เบิดเลยได้บัดนี้ข่อยมักตัวนี้แล้วนี่ ข่อยมักไข่มันแล้วนี่ไข่เขียดนี่
โอ้
อืม
เอาไหม ใส่ตะเกียบนั่นบ่ ในทูเนาะ เนาะมาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อ่ะฮะ บอ
ไลลาหอบทีมหอบแดนสุดท้ายทักกลางดาน
อืม
โอ้ที่เมืองไฟเห็ดนี่
คูณสอง
คุณสองโอ้เฉพาะมันแสบดอก
มันคือต้มเขียดเนาะอย่าคือ
อื
พวกสิ้นหมูสิ้นนะกินงัว
ม น่ะ
อืม
พูดยังมันมีกระเทียมกับหัวบัวด้วย
อืมครับ
ปุ้งผักอยู่ เนาะ อืม
สุดยอดเลย
พวกออกขักอยู่นะ
อืม
อืม
อันนี้ ปลายตาลเลยเลยเนี่ย
อืม
อืม ขาดแต่ในพันลอยเนาะ
อืม
พันมาไปเลยเลย
ทันรอทันมากเลย
มือเจ้าไปแล้ว เขาก็เต็มคลิปปานนั้นนะ
อืม ทำไทยเด้เนาะ
อืม
อืม
โอ้ทำบนบนจีเนาะอาหารที่บาหาร
บัวบัวเขาก็เทียมมือชายครบ เราติดไข่
มือหนาว ทำตอนเขาไปนอนในนั้นได้เลย เขาไปนอนในถ้ำด้วย ทำข่าวคุณท่า นั่งไงสองคน
มันเป็นหินแหละครับมันเป็นโพนแหละครับ มันเป็นหูเข้าไป
โอ้
โอ้ นอนมันไม่หนาว นี่จะเหาะ
อย่างนี้งูเดือมแล้วพยายาม
อืมเขาเข้าไปมันก็บ่มีหูเด้ มันเป็นแบบว่า เห็นฉันมีหยังก็เห็นนะหันแล้วนะ อืม
นั่นได้บ่
อืม
หืม
ไป
หืม
เออนะ อืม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 มาไล่
เสียแต่กระดูกอยากลายเนาะ
อืม หักแล้ว สมๆ อืม อืม ยกโป้เบิดกินอยู่ป่าอยู่ดงแซ่บแซ่บอืม
มันใส่มันโปะเนาะ
อืมแซ่บมันยกโป้บ่ยกโป้บ่แซ่บนะ
อืม เคียดอันนี้จังสีแล้วมันเป็นคือแข็ง
มันแข็งเนาะ
เขียนโม่ย้ำในแข้งนะ
อืมมันแข็ง
ต้มเปื่อยไปแล้วก็แข็งคือเก่า คล้ายๆกับต้มอึ่งนั่นแหละ
อืมเออมือมาถูกแล้ว
อืม
มันต้องหักกันรุดเพื่อนนะ
บ่
ต้มหลายชั่วโมงอืมเพราะนั้นนะ
อืม
อืม
ต้มจนมันผุ ดูกินแล้ว
อืมกินข้าวก่อน ฮะขออนุญาตนอนก่อนทุกคนเอ้ยโอ้ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ พักผ่อนนอนก่อนเมื่อยแล้วมื้อนี้ โอ้บ่มีกำลังใจเฮ็ดหยังเลย จะเฮ็ดจังใด มาเทื่อใดก็เทื่อนั้นจะวิดจะวางทุกคนเอ้ย มันบ่ได้จังหวะนะทุกคนเอ้ยพอดีเฮาแนมไปพอดีมันก็มันปิ่นก้นไปแล้ว มันบ่ทันได้เฮ็ดไปสั่งมันก็สัตว์ปุดไปเลย เวอร์ก็ได้เอ้าทุกคนเอ้ยคลิปนี้จบส่ำนี้ทุกคนขอโทษหลายๆทุกคนเอ้ยบ่ได้ให้เบิ่งซ้ำยามใดก็ได้เอ้าสิพยายามทุกคนเอ้ย ฮะคลิปนี้จบส่ำนี้ทุกคนเอ้ยขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมโอ้อย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าหน่ายทุกคนเอ้ยติดตามกันไปก่อน มันต้องมีจักมือแหละทุกคนเอ้ยฮะฝันดีทุกคน